วันนี้เรามาทำหน้าเหมือนกัน เธอเป็นฉันและฉันก็เป็นเธอ เจ้าเสือน้อยตัวอ้วนพี วันนี้เรามาทำหน้าเหมือนกัน เธอเป็นฉันและฉันก็เป็นเธอ เจ้าเสือน้อยตัวอ้วนพี เจ้าเสือน้อยตัวอ้วนพี ชอบฟังเพลง ฟังเพลงที่ appleshow ร้อง ผมชอบฟังเพลง ฟังเพลงที่ appleshow ร้อง ผมเป็นแฟนคลับ appleshow ผมเป็นแฟนคลับ appleshow ไม่ว่าจะร้องเพลงอะไร เสือน้อยก็รักจนหมดใจ แต่งสดๆให้เสือน้อยเลยนะเนี่ย ดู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 
ฮัลโหลฮาจ้า คลิปนี้แนะนำสมาชิกใหม่คุณเสือน้อยแห่งบ้าน Apple Show สำหรับทาสแมวทุกคน ใครอยากเห็น Apple ทำภารกิจอะไรกับแมวที่รัก ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และก็กดแชร์พร้อมกดกระดิ่งด้วยจ้า